วันแรกก็เล่นเกมเลยเหรอ สะใจ เอ๊ะ แย่จริงเลย ไปวิ่งรอบสนามเดี๋ยวนี้
ฮาริสเอง
ยกเว้นฮาริส
ทำไมฮาริสไม่โดน
เป็นลูกผอมั้ง
ตัดออกไปเลย ฉันไล่เธอออก ทำไมมันเช้าอย่างนี้เนี่ย เปิดเทอมวันแรก ไม่อยากเป็นครูแล้ว เราต้องทำอะไรบ้างเนี่ย อ๋อ ต้องตรวจระเบียบ แล้วก็ทำโทษเด็ก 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 ก็มีแค่นี้แหละหน้าที่ครู เด็กยังไม่มาเล่นเกมก่อนดีกว่า นี่เข้าไปสิ กระโดด อืม แทงแทงเลย
ตายไปเลยครับ
เข้าไปอีก
จะชนะ คนสุดท้าย โอเคตายไปเลย
เย้ชนะแล้ว ตายเลยอะใครทำเสียงดังอะ
เย้ชนะแล้ว
อยู่นี่ไงตัวต้นเหตุมานี่เลย
ตุ้ย
มาถึงวันแรกก็เล่นเกมเลยเหรอ
เอ้า เมื่อกี้ครูก็เล่นนี่
ว่าไงนะ
เอ้าเปล่าๆครับ
ไหนมาตรวจระเบียบสิ ผมเนี่ยเสร็จมาทำไมจะไปเดินแฟชั่นเหรอ กระเป๋าเนี่ยก็ไม่ใช่ของโรงเรียน เอากระเป๋ามาเลย ยึด ตอนเย็นค่อยมารับคืน เอ๊ะ ถุงเท้าก็ผิดระเบียบนี่
แล้วครูจะยึดถุงเท้าด้วยไหมครับ
ถามมาได้ยังไงใครจะไปอยากได้เหม็นก็เหม็น
อืมว่าไงนะครับครู
อะไรไปวิ่งรอบสนามเลยสี่ห้ารอบไปไปเลย ไม่ต้องมาเถียง
ครับ
ชนะในเกมไม่ได้อย่างน้อยก็ชนะในชีวิตจริงหนึ่งอย่าง สะใจ หนักจังแบกอะไรมาเนี่ย โอ้ยเด็กสมัยนี้
อ๋อโอ้ย เออ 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 เออ
ไม่ชนะอีกแล้ว อืม ทำไมมันไม่ชนะสักทีเนี่ย โอ๊ยเดี๋ยว โอ๊ยหนูเป็นไรไหมคะเนี่ย โอ้ยเจ็บมากไหม ว้าย
ว้าย
นั่นมันเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงเนี่ย ทำไมปล่อยผมให้ยาวได้ขนาดนี้เนี่ย
ก็ช่วงโควิดนะครับพ่อไม่ให้ตัดผมมาครับ ทำไมเหรอครับครู
ถามไม่ได้ว่าทำไมมันผิดระเบียบ
อ๋อลืมแต่เขาให้ไว้ถึงติ่งหูไม่ใช่เหรอครับ
นั่นมันเด็กผู้หญิง
อ๋อลืม
กระเป๋าก็ผิดระเบียบถุงเท้าก็ไม่ใส่
ใส่นะครับครู
เถียงอีกแล้วเถียงไปวิ่งรอบสนามกับดาก้าเลย
อ้าวดาก้าอยู่ตรงนู้นเหรอครับโอเคครับไปแล้วครับ
เด็กโรงเรียนนี้จะมีปกติสักคนไหมเนี่ย
เออเออ เออสวัสดีเพื่อน
นี่
นายมาทำอะไรตรงนี้อ่ะ
ก็เราโดนทำโทษอะเนาะครูให้มาวิ่งอ้อแล้วผมยาว
อืมนายก็ผมยาวจริงนะ เออแต่เราก็ขี้เกียจเรียนอ่ะไปวิ่งกันเดี๋ยวเราวิ่งเป็นเพื่อนไปไปไป เออ เออ
สิบโมงแล้วคงไม่มีเด็กมาแล้วละมั้ง ขึ้นตึกสอนดีกว่า เอ๊ะ นี่มันเด็กชมรมคาราเต้นี่ทำไมมาเอาป่านเนี้ยไม่ได้แล้ว นี่เธอ
ครับ
นี่เธอรู้ไหมว่ามันกี่โมงแล้ว
กี่โมงอะครับ
สิบโมงแล้ว
ครับ
ทำไมมาโรงเรียนเอาป่านนี้เนี่ย
รถติดครับ แล้วครูไม่ไปสอนเหรอ
ก็ฉันกำลังจะไปนี่ไง
ครับโชคดีครับครู
เดี๋ยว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 ใครให้จบประโยคแบบนี้เนี่ย อะไรเนี่ยมาเรียนวันแรกก็อะไรแล้วผมก็ไม่ตัดย้อมสีมาอีกเสื้อนักเรียนก็ผิดระเบียบกระเป๋าเป้ก็ไม่มีรองเท้าก็ใส่อะไรก็ไม่รู้ไม่ใช่รองเท้านักเรียนด้วยซ้ำแย่จริงเลย
ครับ
โอ้ยโยกย้อนจังนะ
ยกย้อนตรงไหนอะยังไม่ทันเถียงเลย
เอ๊ะ แล้วเธอใส่ต่างหูมาโรงเรียนด้วยเหรอรู้ไหมว่าโรงเรียนเนี่ยเขาห้ามใส่ต่างหูมาโรงเรียน
เออของครูก็เยอะนะครับ
ก็ก็ฉันเป็นครูอะโตแล้วจะเจาะอะไรก็ได้จะทำอะไรก็ได้
ก็ผมเป็นนักเรียนอะ
หยุดไม่ต้องพูดเลยไปวิ่งรอบสนามเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเถียงแล้วสามรอบไปเลยเนี่ยแล้วบวกอะไม่มีของมาเรียนอีกก็เป็นสี่รอบผมก็ผิดระเบียบเป็นห้ารอบไปเลยไปวิ่งเลยจะกี่รอบก็วิ่งเลยไปวิ่งกับเพื่อนเลยไป
แต่ผมไม่มีเพื่อนนะครู
งั้นก็สิบรอบไปเลยโทษฐานที่ไม่มีเพื่อน
ไม่มีเพื่อนก็ผิดด้วยเหรอ ครับ
โรงเรียนนี้อะไรเนี่ย มีแต่เด็กอะไรก็ไม่รู้นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
ว่าไปอ่ะโดนทำโทษดีกว่าไปเรียนนะ
อืมก็จริงอ่ะ
อยากโดนทำโทษทุกวัน
เฮ้ย นั่นกอนนี่นะ เฮ้ยกอน นายมาทำอะไรตรงนี้อ่ะ
โดนครูเรียกมาทำโทษนะ
อ้าวแล้วโดนข้อหาอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าเราไม่มีเพื่อน
ได้ด้วยเหรอ
อะไรเนี่ย
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสองคนเป็นเพื่อนนายนะ
โอเค
เอาไปไปวิ่งกันเอาเอาเดินเดินก็ได้ไปไป
พักเที่ยงแล้วไปกินอ้าว อ๋อผอสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะครูโฟมเปิดเทอมวันแรกเป็นไงบ้างคะ
อ๋อเด็กทำผิดระเบียบเยอะมากเลยค่ะผอแต่ว่าตักเตือนไปแล้วค่ะ
อ๋อ
แม่คะ
อ้าวมาแล้วลูกนี่สวัสดีครูโฟมก่อนค่ะ
สวัสดีครับ ลูกลูกชายผอเหรอ
ใช่ค่ะฮาริสเอง ปีนี้ก็จะฝากให้เรียนกับห้องครูโฟมนะคะ
ค่ะ ค่ะครูเรียบร้อยจังเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเรียนกับครูนะคะ
ค่ะ ฝากด้วยนะคะครูโฟม
ค่ะ ภาพแบบนี้มาโรงเรียนได้ไงเนี่ย อ้าวนักเรียน วันนี้เป็นคาบพิเศษนะ ตั้งใจเรียนด้วย ไม่สามารถแทนจำนวนหนึ่งได้ด้วยตัวเลขนะ ในการเขียนสัญลักษณ์แทนจะใช้จำนวน
ไม่เบื่อ มาคุยกันไหม
อืมก็ดีนะ นายชื่ออะไรอ่ะ
เราไม่สามารถแทน
เราชื่อฮาริสแล้วเราสั่นเราเท่ไหม
ด้วยตัวเลขได้
เท่
เช่น x y z แทนจำนวนหนึ่ง
ว้าวมังกรตัวใหญ่
และเรียกอักษรที่ใช้แทนจำนวนเหล่านั้นว่า
อืม เท่ไหมเท่ไหม
ไหนเอามาดูหน่อยดิ
ตัวแปร และจำนวนเลขที่แทนจำนวนเรียกว่าค่าคงตัว
อ่ะฮะ
ทำไมมันล่อ
นั้นจาก
อ๋อมันเป็นสัตว์ชั่วคราวอ่ะ
หนึ่งก็คือจำนวนหนึ่งมาบวก
จากจริงแม่ยังไม่ให้อ่ะ
จะเรียก x ว่าตัวแปร x และ
แต่ก็เท่นะ
ค่าคงตัว
อืม
แค่
ตัวใหญ่ไปนี่กูส
เท่นะ
มากเลยอ่ะ
นี่จะเรียนหนังสือไหมเนี่ย ถ้าไม่เรียนก็ไปวิ่งรอบสนามทุกคนเลยลุก
ปีนี้ก็จะฝากให้เรียนกับห้องครูโฟมนะคะ
เดี๋ยวยกเว้นฮาริส
บ๊ายบายทุกคน
เซ็งอ่ะ ทำไมฮาริสไม่โดด
อืมนั่นน่ะดิ
หรือว่าเขาน่าจะเป็นลูกผอมั้ง
ไปวิ่งกัน เฮ้ยหมากฝรั่งของใครเนี่ย
อุ้ย
อับดุลเคี้ยวอยู่อับดุลทัน
อะไรเราไม่ได้ทำ
อับดุลได้ยังเหรอเพิ่งรู้จักเมื่อกี้เองนะอิจฉาผมเรายาวกว่าเหรอ
เนี่ยยังอยู่ในปากเราเลย ดาก้าทำอ่ะ
เอาเอาดาก้านายเองเหรอ
เราก็ไม่ได้ทำนะ
นายแหละทำ
ไม่ดา
สรุปใครกันแน่อะหรือพวกนายสามคนรวมหัวแกล้งเราเพราะอิจฉารอยสักเราอะ
ไม่
แน่ไม่นะคุณครูครับเนี่ยเขาแกล้งผมอะเนี่ยเพราะครูเนี่ยหมากฝรั่งเนี่ย
เราไม่ได้ทำ ไม่ไม่อย่าโม้อย่าโม้
เพื่อนเขาโยนมาใส่หัวผมเนี่ย
นาย
นาย
ยอมรับ
นายก็เป็นคน อ้ายพ่อไหน หมากฝรั่งติดใช่ไหม
เนี่ย
มันจะไปยากอะไรอะตัดออกไปเลย แค่เนี้ย
ครูจับผมมองผมทำไมเนี่ยโอ้โห ผมจะฟ้องแม่แม่ครับแม่อยู่ไหนแม่
มีอะไรลูก
โอ้โห ครูเขาที่จับผมผมอ่ะ
เป็นอะไร ใครใครทำเนี่ย
ครูเขาอ่ะ
เธอเธอตัดผมลูกฉันทำไม ฉันไล่เธอออก
ดีเลยครับแม่ไล่ออกไปเลย
ไม่ต้องไล่ค่ะเดี๋ยวออกเองโรงเรียนอะไรก็ไม่รู้เด็กไม่เคยแต่งตัวถูกระเบียบเลยแต่ละคนเนี่ยแล้วก็ไม่ตั้งใจเรียนเลยลูกผอเนี่ยหนักสุดเลยเนี่ยผมเนี่ยกล้าออกมาจากบ้านได้ยังไงส่องกระจกบ้างหรือเปล่าเลิกร้องค่ะเลิกแสดงเพราะเนี่ยมันคือวิกวิก เลิกร้อง
แม่ผมอยากร้องอีกอ่ะ
ไปไม่ต้องร้องกลับไปร้องที่บ้านอายเขาไหมเนี่ยไปเก็บเส้นผมอ่ะ
แล้วพวกเรายังต้องวิ่งอยู่ไหมเนี่ย
เออน่าจะไม่ต้องแล้วนะ
ของเราไม่ใช่วิกนะ สวยไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดาก้า ดีนะเนี่ยที่ไม่มีเพื่อน
ฮาริทำอะไรครับ
สักข้าว
สักปลอมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เอาไว้เข้าฉากครับแม่โบ
ใช่ แล้วจะเอาออกทันก่อนโรงเรียนเปิดเทอมไหมคะ
ทันครับทัน
ถูสบู่นิดเดียวก็ออกแล้วค่ะ
อ๋อ เคย เคยเหรอ อ๋อ พี่ดาก้าเคยไหม
เคยครับ
สักปลอมใช่ไหม
ที่โรงเรียนครับ
วันนี้พี่มนมาเป็น ผู้อำนวยการให้เรานะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียน
ทำไมมันไม่ออกเลยอะปกติมันต้องติดเลยนะพ่อหลุย
เหรอ
ปกติมันต้องอันนี้นิดเดียวมันก็ไอ้นี่แล้วนะเพราะเคยซื้อเล่นอยู่ประจำไง
ไหนดูหน่อยครับ
ถ้าเกิดทาวาสลีนนี่เหมือนปุ๊บ
เหรอโอ้โห โอ้โห
วันนี้ฮาริสจะเล่นเป็นนักเลงใช่ไหม
ปกติฮาริสเป็นเด็กดีนะคะ แต่ว่าฮาริสแสดงเก่ง ก็เลยได้รับบทแบบนี้ใช่ไหมลูก แต่จริงๆฮาริสเป็นเด็กดีมาก
ตายไปเลยค่ะ ตาย โอเคตายไปเลยเย้ชนะแล้ว เย้ชนะแล้ว
ค่อยมองลงแล้วก็มองบอก action ปุ๊บมองเท้าแล้วก็มองโฟมมองโฟมก่อน action ค่อยมองถุงเท้า action ช้าไปต้องแบบอ๋อปุ๊บปุ๊บเลยสามสี่ action
แล้วครูจะยึดถุงเท้าด้วยไหมครับ ขอทีครับ
มาถึงวันแรกก็เล่นเกมเลยเหรอ
อะไรนะครับ เอ้าแล้วคืออ๋อขอโทษครับ
เด็กตรงนี้ทำไม
ลองทำให้ดูก่อนว่าจะประมาณไหน
เหมือนอันเมื่อกี้
เอาอย่างนั้นเลยเหรอเอาลองดูก็ได้ป่ะ action
ใส่นะครับครู ใส่นะครับครู
อุ้ยหนูเป็นไรไหมคะ อุ๊ยเป็นไรไหมเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ยหนูเป็นไรไหมน่ะ
ว้าย
อุ้ยหนูเป็นไรไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
อุ้ยหนูเป็นไรไหมคะ เจ็บมากไหมเนี่ย ไหนไหน
ไม่เป็นไรครับ
แล้วทำไมหนูไม่ไหว
อ่ะอุ้ยอ๋อนี่มันถ่ายรูป
แต่เขาให้ไว้ติงหูไม่ใช่เหรอครับ
นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย
กี่โมงอะครู
ไม่ใช่
รถติดอะครู ทำไมครูไม่
มาเรียนวันแรกก็อะไรเนี่ยผมก็ผิดระเบียบยาวก็ยาวย้อมอีกเสื้อก็ไม่ถูกระเบียบอะไรกันเนี่ยฮะเฮ้ยคำว่าอะไรกันเนี่ยมันเยอะไปแล้ว
ต้องย้อนตอนไหนยังไม่ทันเถียงเลย เอ้ย
ดีค่ะครูโฟ วันนี้เปิดเทอมวันแรกเลยค่ะ
เอาเดี๋ยวต้องถามอับดุลได้เองเหรอเพิ่งรู้จักเมื่อกี้เองนะอิจฉาผมเรายาวกว่าเหรอ ว้าวอยู่ไหน ใครทำผมฉัน
อับดุลเคี้ยวอ่ะอับดุลทำหรือเปล่า
อับดุลเคี้ยวอับดุลทำ
เอ้าดาก้าอะไรเองเหรอ
ไม่ต้องไล่ค่ะอยากออกอยู่แล้วโรงเรียนอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยมันไม่ได้เรียกว่าผมค่ะมันเรียกว่าผมปลอม
อ้าวนี่ผมปลอมเหรอลูก โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
ไม่ก็ ฉันไล่เธอออก ฉันไล่เธอออก ผมก็ไม่ใช่ผมจริงเขาเรียกว่าวิก
แต่ผมอยากร้องอ่ะ
เลิกแสดงเพราะเนี่ยมันคือวิก
ไม่ต้องร้องแล้วลูกกลับบ้าน ยิ้มทำไมเล่า
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกันอยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไปออกมาลองออกมาลุยออกมาคุยทำได้เต็มใจอยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหนก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย